ยินดีต้อนรับสู่ Auto Vibe วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับความหรูหราระดับอนาคตกับ สองพันยี่สิบห้า Hyundai H หนึ่ง สีม่วงใหม่ล่าสุดรถตู้พรีเมียมที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ครอบครัวและผู้บริหารที่ต้องการทั้งความสะดวกสบาย ความทันสมัยและเทคโนโลยีล้ำยุคดีไซน์ภายนอกของ เอช หนึ่ง ใหม่มาในโทนสีม่วงเมทัลลิกสุดหรูสะกดทุกสายตา กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่ปรับองศาอัตโนมัติตามสภาพถนน พร้อม Daytime Running Light แบบเส้นคมชัดสร้างเอกลักษณ์โดดเด่นบนท้องถนน ตัวถังของ Hyundai H หนึ่ง สองพันยี่สิบห้า ถูกพัฒนาด้วยเส้นสายที่เฉียบคมแต่ยังคงความโค้งมนเพื่อความลู่ลม ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วลายใหม่แบบทูโทนเพิ่มความสปอร์ตประณีต บานประตูสไลด์ไฟฟ้าเปิดปิดอัตโนมัติด้วยเซ็นเซอร์เพียงโบกมือเดียวสะดวกสบายสำหรับทุกคนในครอบครัว ด้านท้ายมาพร้อมไฟเลด tail light ดีไซน์ horizon bar ยาวเต็มคันและสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม ช่วยเพิ่มความปลอดภัย ภายในห้องโดยสาร Hyundai H หนึ่ง สองพันยี่สิบห้า คือจุดขายสำคัญเบาะหนังนาป้าคุณภาพสูงปรับไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันนวดและระบายอากาศสำหรับทุกที่นั่ง แผงคอนโซลกลางติดตั้งจอสัมผัสขนาด สิบห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียง Bose สิบสอง ลำโพงรอบคันมอบประสบการณ์ความบันเทิงระดับโรงภาพยนตร์ ไฟ Ambient Light ปรับได้ หกสิบสี่ เฉดสีเพิ่มบรรยากาศสุดพรีเมียม เทคโนโลยีความปลอดภัยจัดเต็มด้วย Hyundai SmartSense รุ่นล่าสุด เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับมุมอับสายตากล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบจอดรถอัตโนมัติรีโมท Smart Parking Assist ที่สามารถสั่งจอดด้วยกุญแจรีโมทโดยไม่ต้องนั่งอยู่ในรถ ขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตรเทอร์โบพร้อมระบบไฮบริดเสริมประสิทธิภาพให้กำลังสูงสุดกว่า สองร้อย แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดขับเคลื่อนล้อหน้านุ่มนวลแต่ทรงพลังรองรับโหมดการขับขี่ Eco Comfort Sport และ Smart ให้ผู้ขับเลือกได้ตามสภาพถนน Hyundai H หนึ่ง สองพันยี่สิบห้า ยังมีระบบเชื่อมต่อ BlueLink ที่สามารถควบคุมฟังก์ชันสำคัญผ่านสมาร์ทโฟน เช่นการสตาร์ทรถเปิดแอร์ล็อกปลดล็อกรถและตรวจสอบตำแหน่งแบบเรียลไทม์ทำให้เจ้าของรถมั่นใจในความปลอดภัยและสะดวกสบายสูงสุด ทั้งหมดนี้ทำให้ Hyundai H หนึ่ง สองพันยี่สิบห้า สีม่วงคันนี้เป็นรถตู้พรีเมียมที่ตอบโจทย์ทั้งด้านความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหารถครอบครัวที่เหนือระดับ นี่คือคำตอบที่ใช่ที่สุด ขีดขีดขีด ถ้าต้องการผมสามารถทำชื่อคลิปคำอธิบายและแฮชแท็กที่แรงที่สุดสำหรับวิดีโอนี้ในภาษาไทยให้ด้วย เพื่อให้คลิปติดเทรนด์ง่ายขึ้น คุณอยากให้ผมทำต่อเลยไหม